นี่มา สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับมาที่ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าหว้ากอนะครับ ก็เป็นทั้งอุทยานแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์จัดแสดงงาน นะครับก็ ตั้งในสถานที่ที่เคยเป็นจุดดูสุริยุปราคาเต็มดวงในสมัย รัชกาลที่สี่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย มีการคำนวณได้ล่วงหน้าแล้วก็ มีการเชื้อเชิญทั้ง เชื้อพระวงศ์ฝ่ายไทยแล้วก็ทูตทูตฝรั่งนะครับ มาชมสุริยุปราคาเต็มดวงร่วมกันที่นี่ครับ ยินดีต้อนรับสู่หว้ากอ นะครับ มีที่อาคารดาราศาสตร์และอวกาศด้วยนะฮะ พอมีคณะเข้ามาดูงานเยอะนะครับ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นี่มีอควาเรียมด้วยนะครับไปเป็น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่นี่ด้วย
ของ ททท
ก็ตรงนี้เป็นจัดขึ้นตามโครงการอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าหว้ากอศูนย์การเรียนรู้การศึกษา วิจัยด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับสร้างเมื่อปี สองห้าสี่สอง เสร็จ สี่ห้า นะครับ มีจำลองสัตว์น้ำตามแหล่งที่อาศัยน้ำจืดน้ำเค็มระบบนิเวศต่างๆนะฮะแล้วก็มีอุโมงค์ลอดใต้ทะเล นะฮะ ตรงนี้จะอยู่ใต้ตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์มาหน่อยนึงนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวก็ทางนี้ได้ครับ
ก็ทุกท่านนะครับสู่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณวากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับขออนุญาตหันหลังแล้วกันนะครับเพราะว่าในส่วนของไปมานะครับ
ก็อยู่ในอุทยาน วิทยาศาสตร์หว้ากอ
มันก็เลยหลุดนิดหนึ่งนะครับผมเอฟสันเสริญวิสิตนะครับก็ท่านที่ประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อกี้นะครับก็ท่านผู้อำนวยการคงจะได้บอกในเบื้องต้นนะครับกล่าวเบื้องต้นแล้วว่าในส่วนของว่ากอมีอะไรบ้างนะครับ
โอ้ทะเลคลื่นแรงครับตอนนี้
ซึ่งตอนนี้นะครับในส่วนของชายทะเลนะครับตรงนี้เราก็มีความยาวอยู่ที่ประมาณสามกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวจากจากนี้ไปประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับก็จะเป็นในส่วนของพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งพระผาที่ประทับนะครับสมัยที่พระองค์ท่านนะครับได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคานะครับเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ทางด้านขวามือนะครับเดี๋ยวเราจะแวะสักการะนะครับสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้นะครับทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะ เทียบให้นะครับ ของเราเป็นรถโอเพนอยู่แล้วนะฮะลงทางได้ได้ทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ
ครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่ทะเลประจวบครับ ตรงจุดนี้ หลายคนอาจจะได้อาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสแวะเข้ามาครับ เพราะว่าอยู่ตรงชายหาดยาว สาม กิโลเมตรของอุทยาน ประวัติศาสตร์ หว้ากอครับ
อนุสาวรีย์นะครับเดี๋ยวทางหน้านะครับก็คือเราจะไปต่อกันที่อ่าในค่ายหว้ากอนะครับซึ่งในส่วนของค่ายหว้ากอนี้นะครับเรามีอยู่สองค่ายด้วยกันนะครับซึ่งอยู่ทางด้านในห่างจากที่นี้ไปประมาณสองกิโลเมตรโดยประมาณทั้งหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณนะครับขออภัยนะครับทางด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่าที่เป็นโดมตรงนี้นะครับแล้วก็หลังคาพีระมิดนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่าฐานการเรียนฟากฟ้าหว้ากอนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับในตรงนี้ก็คือใช้ในการเป็นหอดูดาวนะครับที่ดูดาวของคณะที่มาขอเข้าเช่าชมในการดูท้องฟ้านะครับหรือนักเรียนที่มาเข้าค่ายนะครับก็จะมาดูดาวตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้าน ซ้ายมืออีกจุดหนึ่งนะครับขวามือขออภัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาคารดาราศาสตร์และอวกาศนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะได้ แวะเข้ามาชมทางด้านในกันนะครับ ซึ่งอาคารตรงนี้นะครับบอกมีสามอาคารเชื่อมต่อกันนะครับถ้าสังเกตแล้วนะครับก็คืออาคารพันธิวาทิตพันพินิจจันทราแล้วก็ดาราทัศนีนะครับซึ่งแต่ละอาคารนะครับก็จัดนิทรรศการนะครับก็แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ
ใช้กับอะไรก็ได้ที่
เนื่องจากว่าวันนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเยี่ยมชมพอสมควรนะครับ
ไม่ได้ตอบ มันตีไฟไฟเรียนเอา
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานการเรียนนะครับทางด้านขวามือนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ฐานการเรียนทรัพย์จากแผ่นดินนะครับส่วนวิทยาศาสตร์จะเป็นในส่วนของเครื่องเล่นที่อยู่ทางด้านนอกนะครับอาคารที่เป็นทรงพีระมิดนะครับก็จะเป็นฐานการเรียนของทรัพย์จากแผ่นดินนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ไวไฟ เป็นไวเลสสัญญาณ
ถัดมานะครับก็ จะเป็นสวนหินนะครับซึ่งเรานำหินจากทั่วทุกจังหวัดภายในประเทศไทยนะครับมาจัดแสดงให้ได้ชมกันที่นี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ค่ายหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาที่ค่ายสองนะครับ
เออใช่ไหม
ใช่ตามที่เห็นขวามือเป็นแหล่งน้ำจืด แหล่งน้ำจืดที่ใช้ในเรื่อง รดน้ำต้นไม้แล้วก็เทศบาลชุมชนแถวนี้ก็มาอันนี้จะมีสองบ่อ เพราะว่ามาจากด่านสิงขอนเวลาน้ำจืดมาจะผ่านนี้แล้วลงทะเลด้านหลัง ครับเวลาฝนตกเยอะๆจะมาพักอยู่ที่นี่แล้วล้น ล้นก็จะลงทะเล นี่เป็นค่ายสองนะ
อ่านะครับตรงนี้นะครับเป็นค่ายสองนะครับ ซึ่งเราก็มีสองอาคารนะครับ ตรงกลางจะเป็นในส่วนของโรงอาหารนั่นเองนะครับ
ค่าบริการ ห้าสิบ บาทต่อคนนะครับสำหรับนักเรียนรองรับได้หลายร้อยคนมีสองค่าย แล้วก็ค่าอาหารมื้อละ สี่สิบห้า บาทต่อคน
ตอนนี้ก็มีเด็กในค่าย
ยากอะมันจะ
ส่วนอาคารนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของฐานการเรียนนะครับวิทยาการศึกษาพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยนะครับ ก็คือรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ ทางด้านในก็เป็นนิทรรศการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝนหลวงนะครับ ในส่วนของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โครงการแก้มลิงโครงการแกล้งดินต่างๆนะครับหลายโครงการด้วยกันนะครับ ที่จะเป็นนิทรรศการไว้นะครับ ทางด้านหน้าของเรานะครับ ที่จะตรงไปก็จะเป็นในส่วนของค่ายวากรหนึ่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสวนผีเสื้อนะครับ
นี่จะมีบ้านแคปซูลนะครับสิบห้าหลังพักได้สองคนห้องน้ำรวมด้านนี้ มีพัดลมตัวหนึ่งแล้วก็หลอดไฟหนึ่งหลอด พักได้สองคน นะครับ
อ้าว
อ๋อ คืนละหนึ่งร้อยบาท ส่วนบ้านรับรองสามสามห้องนี้ขับรถเลยครับ
ทำไมบ้านเราผู้ในการสวยกว่า
บ้านรับรองสามห้องห้องละสี่เตียง
เล็กกว่าเว้ยสวยกว่า
สี่ร้อยบาทมี
อ๋อเล็กกว่า
ไอ้บ้านเรา
เฟอร์นิเจอร์พร้อม
สวยกว่าไม่มีบ่อน้ำหน้าบ้านด้วย
ส่วนอันนี้บ้านสิบเตียงมีพัดลมมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมนะครับ ส่วนค่ายข้างใน ข้างในได้สองร้อยคนและมีหอประชุมได้สามร้อยคนด้านหลัง นะครับเป็นโรงเรียนเก่า
อ๋อ เขากำลัง
เวียนคืน
สอยมะพร้าวนะครับใช้
ครับโรงเรียนบ้านมะพร้าวเก่า หลังจากเวียนคืนพื้นที่ตรงนี้ชาวบ้านอพยพออกไปโรงเรียนก็สร้าง
ต้น ไผ่ยาวมากครับมาสอยมะพร้าวครับ เพราะว่า
ครับ
ต้นมะพร้าวสูง
ก็ใช้เป็นค่าย
อันนี้เหมือนเรา
อบรม
สมัยเด็ก
นะครับ
รู้เลยพี่เจมส์
แล้วก็จะมีบ้านพัก
ฉัน
ต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ
ฉันยุคคลาสสิก
ครับ
ยุคคลาสสิก ยุคคลาสสิกยุคคลาสสิก
นี่ก็ผมก็พัก
ใช่มายุคคลาสสิกเป็นแถบ
นี่ครับ
ปีนะครับ
มะพร้าว
เป็นรับแขกหน่อยของแขก
นี่ครับใช้ไม้อย่างเงี้ยครับมาสอย
เลี้ยวซ้าย
แปดสอง
นะฮะ
แขก
แล้วก็มีตะขออยู่ที่ปลายครับ
ได้สบายเลยครับห้องน้ำรวม
ดาวเล่นไม่ได้
มันไม่เล็กไปเหรอคะ
อันนี้จะเห็นว่านี่เป็นฐานฐานตั้งกล้อง
ก่อนนะก็บ้านเล็ก
นะครับฐานตั้งกล้องแห่งที่สี่
บ้าน
นะครับ และเมื่อกี้ข้างในข้างในแห่งที่หนึ่งที่สองนะครับ
นอนได้ใช่ไหมเนี่ย
ที่ว่า ตอนที่มาชมปรากฏการณ์นะครับ
คืนละร้อยนอนได้สองคน เข้าห้องน้ำรวม
ต่อไปต่อไป คนเรานะครับกว้าง
แท็งน้ำเลย
กว้างศอกนะครับ ยาววา เวลาตายลงอ่ะ
ร้อนอ่ะตอนกลางวัน
ไม่เกินนี้ กว้างศอกยาววา
สมัยก่อน
แต่ที่นี่นะครับตอนเช้าคลื่นลมสงบ น้ำขึ้นสูงโลมา
เรียนไงต้องผ่านโรงเรียนไง
โลมาเห็นประจำ เพราะว่า
เดี๋ยวเราไปเรื่องมะพร้าวเอง
โลมาจะมีสีชมพูสีดำ นะครับ
ดีพี่บอก
แล้วก็มามา
ปากกัดดีกัดดี
แพลงก์ตอน นะจะเห็นประจำนะครับ ช่วงนี้โลมา เนี่ยออก ออกเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพราะว่าลูกประมาณประมาณ สี่สิบเซน ติด มาอวน นะครับแม้เอามะนาวจะเห็นว่ายัง ที่ออก นะครับแต่ว่า เชิญเลยครับ ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลากลับนะเราจะวนออก
กันนะครับนิทรรศการเนี่ยอยู่ทางด้านบนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเชิญครับ ก็จะสูงที่สุดนะครับในบรรดาสามอาคารด้วยกันนะครับ แล้วก็ ด้านข้างของตัวผนังของตัวอาคารก็จะเป็นรูปภาพของนักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์มากมายหลายท่านนะครับรวมถึงทฤษฎีเรื่องของดาราศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลางของตัวอาคารเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ทางด้านดาราศาสตร์นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่นักเดินเรือนะครับชาว นำมาเพื่อใช้ในการเดินเรือนะครับจะเป็นกล้องโทรทัศน์นะครับแล้วก็เครื่องมือในการตำแหน่งของพื้นที่โลกนะครับ เดี๋ยวจากอาคารนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปอาคารที่สองนะครับก็จะเป็น ห้องแรกก็คือห้องพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพก่อน อ่าเดี๋ยว จะพาไป พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือพระบรมรูปจำลองนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับซึ่งมีขนาดเท่ากับพระองค์จริงนะครับทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับ ก็พระองค์ท่านนะครับก็ทรงมีความสำคัญนะครับเป็นอย่างมากนะครับต่ออุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณ หว้ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะฮะจากที่ทุกท่านได้ชมวิวทัศน์ไปนะครับเพราะว่าที่พระองค์ท่านได้ทรงคำนวณล่วงหน้านะครับไว้ถึงสองปีด้วยนะครับว่าจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ปรับปรุง คิดว่าประมาณเดือนเมษานี้จะเริ่มเพราะได้งบได้งบมาปรับปรุง ยี่สิบ ล้าน
อืม อืม
ตัวนั้นน่ากลัวน่ากลัวสักอย่าง
โอ้มาอีกแล้วพี่จิตซื้อรองเท้าเหรอ
มารู้แล้วว่า
นิ่งไม่ได้ เอามาเหรอ เอ้าตัวนี้อายทำไมอ่ะบังใหญ่เลยอ่ะ ให้มันมาก่อนโอ๊ย